อ่าทดสอบนะครับโอ่งคั่วพริกนะครับ เครื่องคั่วพริกไร้ควันนะครับ ถ้าว่าไร้ควันคือตอนคั่วมันปิดฝาอยู่ฮะมันตอนคั่วมันก็จะไม่เหม็นรบกวนชาวบ้าน มันก็จะมีกลิ่นนิดหน่อยตอนที่ เปิดฝาเทพริกออกแค่นั้นเองนิดเดียวนะฮะไม่ไม่เยอะ อ่านะครับ อันนี้เป็นขนาด สิบหกคูณสิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะส่งถึงพี่พันลบนะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ จะส่งทางบริษัทขนส่งสินค้านะครับ ถ้าเกิดว่าสินค้าไปถึงแล้วนะครับ อันดับแรกก่อนใช้งานนะครับ ต้องอัดจระบีก่อนครับ อัดจระบีหนึ่งที่สองที่ สามที่ สี่ที่นะครับ มีมีทั้งหมดสี่ที่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไว้ดูดูน้ำมันเครื่องนะครับ ภายในนะฮะน้ำมันน้ำมันเฟืองนะครับเฟืองทด การใช้งานก็ง่ายครับ หลังจากที่เรา เราเปิดแก๊สแล้วนะครับ เราเปิดแก๊สให้ความร้อนเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กให้มอเตอร์มันเดินนะเครื่องมันก็จะวิ่งอย่างนี้ครับวิ่งง่ายๆอย่างนี้ไม่มีอะไรนะ ก็จะวิ่งวิ่งไปคั่วไปเรื่อยๆครับ ควันมันก็จะไม่ออกรบกวนชาวบ้านนะอันนี้อันนี้คั่วพริกคั่วอะไรในหมู่บ้านเนี่ยทำได้เลยนะครับเขาไม่ด่าเตี่ยแน่นอน เพราะว่า ควันกลิ่นอะไรต่างๆ มันก็จะอยู่ข้างในนะครับ อ่ามันก็จะมีกลิ่นนิดหน่อยก็ตอนที่เราเปิดแล้วก็เทออกแค่นั้นเองนะครับ อ่าเนี่ยมีมีสปริงนะฮะสปริงอยู่ด้านหลังเนี่ยคอยดึง จังหวะเทจังหวะอะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้เครื่องพร้อมใช้งานนะครับ ไปถึงแล้วอย่าลืมอัดจระบีก่อนนะครับ อัดจระบีให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ใช้งาน เนี่ยตัวนี้เราก็เอาหัวแก๊สมาวางนะตั้งหัวแก๊สไว้นะครับ พอหลังจากที่เราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจะเทเทแก๊สเราก็ดันดันหัว ดันหัวนี่ออกไปนะฮะออกไปด้านข้างนะครับ แล้วก็เปิดเทลงเลยนะครับ ง่ายนะครับอันนี้ใช้งานง่ายไม่ยากนะครับ เห็นนะครับ ติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามนะครับ อ่าเบอร์ตรงนี้นะฮะ มีอะไรโทรมาถามนะครับ ขอบคุณครับ